รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นำมาเลือกหมากมาฝาก เอฟ ซี ของไอทุกท่านกันเช่นเคย หมากขาวเป็น เอ ไอ ครับ หมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น พี โอ เค เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปศึกษาแต้มบุกของ เอ ไอ ในกระดานนี้พร้อมๆกันครับ เอ ไอ เลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ยหน้าโคนขึ้นไป ดูว่าจะสู้กันยังไงครับ จะสู้กันได้สนุกแค่ไหนในเกมนี้ มาดูชั้นเชิงในการเล่นหมากรุกไทยของ เอ ไอ และผู้เล่น พี โอ เค กัน จังหวะนี้คนม้าเม็ด เอ ไอ สวนด้วยเบี้ยคู่ขวา อ่า จะเป็นม้าขวาหรือเปล่าสำหรับ เอ ไอ แต่ชัดเจนครับสำหรับหมากสีแดงเลือกใช้ม้าเทียมมาสู้ เอาใจเชียร์ผู้เล่น พี โอ เค กัน จังหวะนี้ครับผม โอ้โห ยั่วยุก่อนเลยครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค อ่า กระตุกหนวดเสือซะแล้ว สำหรับผู้เล่น พี โอ เค นี่ เอ ไอ ครับ ขยกม้าขึ้นไป ดูการผูกหมากของ เอ ไอ กันทุกคนครับ จังหวะนี้ก็ยังแต่งองค์ทรงเครื่องครับโอ้โห หน้าเบี้ยค่อนข้างที่จะแน่นทีเดียวสำหรับ เอ ไอ อ่ะ ใช้เบี้ยคู่บุกตีขึ้นมาทางด้านปีกขวาครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค เอ ไอ สกัดด้วยสามเบี้ย จังหวะนี้ เลือกกินตัดเข้าใน ใช้โคนตาบันขึ้นไปเลยจังหวะนี้ โคน เอ ไอ ค่อนข้างที่จะรุนแรงครับเนี่ย โอ้โห ยึดตำแหน่ง center เลยครับจังหวะนี้เสริมเม็ดไปอีกตัวนึง อ่า สงสัยจะยืนได้ไม่นานครับสำหรับเม็ดขาวตัวนี้ ชัดเจนครับผม เดินเบี้ยมาไล่ เม็ดว่าไง เม็ดบอกจะอยู่ทำไมละแอดครับผม ขอกลับก่อน จังหวะนี้เสริมคนขึ้นมา เอาครับ เกมเริ่มผลักกันกลางกระดาน อ่า ขึ้นมาครับ เลือกใช้ม้าซ้าย นานๆจะได้เห็น เอ ไอ เลือกใช้ม้าซ้าย เดี๋ยวมาดูยุทธวิธีม้าซ้ายของ เอ ไอ กัน จังหวะนี้ เด้งม้ามานี่ ปูเลเค ปูเบี้ยตีหน้าขุน เอ ไอ ไม่กลัวเลยครับผม เดินเรือมา แต้มนี้ โอ้โห โจมตีจุดอ่อนเลยครับ เรือแต้มนี้ อ่ะ เอาเรือมาลองไว้ก่อน เลือกใช้เบี้ยก้ามปู ลองให้ทิมจังหวะนี้ โอ้โห ทิมเลยครับ อ่า ขุนขาวเลยกลายเป็นที่ที่ safety เลย เปิดคลองเรือโจมตีเม็ด อ่า เปิดมาครับ น่าศึกษามากเลยสำหรับ ทางม้าของ เอ ไอ ก็ยังถือว่าเหนียวอยู่ครับสำหรับ หมากสีแดง อ่ะ ประชันเรือกันเลย อ่ะ เลี้ยวมานี่ครับ จังหวะนี้ เอ ไอ ครับ เด้งม้าบุกขึ้นมา โอ้โห เอาไงดีเนี่ย ผู้เล่น พี โอ เค โดนแต้มนี้เข้าไป จังหวะนี้ โอ้โห ใช้ม้าครับ ผูก จะดีไหมเนี่ย สำหรับแต้มนี้ของผู้เล่น พี โอ เค จะเสี่ยงไปหรือเปล่าสำหรับ หมากสีแดงแน่นอนครับผม ก็ต้องตบม้าขึ้นไปจังหวะนี้ เป็นเรื่องแล้วครับสำหรับหมากสีแดง อ่ะ ไม่กลัวแล้วครับผม แต่เดินขุนมาปลูกไว้ก่อนครับ <laughs> ขุนนำทัพอีกแล้ว เอาละสิ จังหวะนี้ครับ เอ ไอ ตบม้ามาริมกระดาน มีแผนอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ย จังหวะนี้ เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของ เอ ไอ ครับ อ่ะ แต่ก็ถือว่ายังเหนียวอยู่ครับสำหรับการคุ้มครองหน้าขุนแดงนะครับ จังหวะนี้ครับ เดินเรือมาแต้มนี้ เอ ไอ เสริมทัพขึ้นไปด้วยโคน มันชักจะยุ่งยุ่งนะครับสำหรับปีกขวา เริ่มไม่ค่อยไว้ใจ เอ ไอ เท่าไหร่เลยครับ เอ ไอ หุบเรือกดขุนอีก อือหือ ทีนี้ขุนเหมือนกับ เหมือนจะปลอดภัยแต่ก็ไม่ปลอดภัยครับสำหรับหมากสีแดงนะ เพราะว่าทางหนีนั้นน้อยเหลือเกินตรงข้ามกับขุนขาวของ เอ ไอ ซึ่งเก็บขุนได้ดีมาก ตอนนี้ขุนขาวเหมือนกับ อยู่ในห้องแอร์ครับผม <laughs> สุขสบายเหลือเกิน จังหวะนี้เปิดเม็ดขึ้นไป ซื้อทางเลย จังหวะนี้จ่ายสวยครับ เม็ดจ่ายสวย อ่า ไม่เอาครับผม อ่า ยึดมั่นในคุณธรรมครับ สวยๆอะไรไม่รับทั้งนั้น จังหวะนี้ไม่รับ เอ ไอ บังคับเลยครับผม นี่แน่กินตัดเข้าไปจังหวะนี้ โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับสำหรับหน้าขุนอ่ะเดินขุนครับกิน เป็นการหลบตากดเรือด้วย จังหวะนี้จะหลบพ้นไหมเนี่ยสำหรับขุนแดง เมื่อ เอ ไอ จับมาผมโอ้โห ตะปบมาแต้มนี้ เป็นไงครับเนี่ย สุดยอดมากเลยครับคิดกี่ชั้นครับเนี่ยสำหรับหมากสีขาว อ่ะจังหวะนี้กินครับ เขาให้กินก็กิน เมื่อเม็ดหายไปจังหวะนี้ครับ แลกกัน ยายบอกแลกกันเลย ดูครับเนี่ยแต้มนี้แม่แสบจริงๆรู้สึกเจ็บปวดแทนผู้เล่นเพโอเคเลยครับเนี่ย โอ้โห โอ้ไม่น่าเชื่อครับมายังไงครับมาแต้มนี้ ตอนนี้ผู้เล่นโอเคก็ปาดเหงื่ออยู่ครับผมอ่ะ จังหวะนี้เดินมามาแต้มนี้ ถ้าเราเป็น เอ ไอ จังหวะนี้เนี่ยจะเลือกเดินตัวไหนดีลองวิเคราะห์มาช็อตนี้กันดูครับทุกคนน่าศึกษามากเลยครับ ทำเอาผู้เล่น พี โอ เค เนี่ยปาดเหงื่อ อีกแล้วครับผมสำหรับแต้มนี้ เอ ไอ ครับผมจับโคนครับผม ตบลุกเข้าไปหนึ่งที ก็ยังเหนียวอยู่ครับผมสบายมากเลยไม่มีปัญหาครับ จังหวะนี้ครับมันจะเริ่มมีปัญหาก็เพราะเรือลำนี้ครับผมเสริมขึ้นไป ดูครับเนี่ยการคัดหมากของ เอ ไอ นี่ สุดยอดมาก จับโคนครับผมตบลุกไปอีกทีหนึ่ง ดูครับเนี่ย สุด ล่าฟ้าเขียวจริงๆครับ ขุนติดมุมแล้ว มองหาพี่เลี้ยงแล้วตอนนี้ พี่เลี้ยงบอกว่าตัวใครตัวมันก่อนครับจังหวะนี้โดดม้าไปฟาดลุกหนึ่งที โอ้ยไม่ไหวครับ ดูแล้วจะกลายเป็นเสี้ยนหนามมากเลยสำหรับม้าขาวตัวนี้ต้องกินตัดทำลาย โคนแดงก็กลายเป็นจุดอ่อนอยู่ตอนนี้โอ้โหทำลายโครงสร้างแบบ ไม่เหลือเลยครับการบุกของ เอ ไอ โจมตีเรือจังหวะนี้ โจมตีโคน อ่ะ แรกเลยครับผม ทำไงดี เอ ไอ เอ ไอ หกเรือผูกโคน โอ้โหแล้วดูครับเนี่ยเรืออีกลำหนึ่งเหมือนจะมีพิรุธขุน เดินมากดดัน เอ ไอ เอ ไอ บอกตามสบายครับผมเอาเลยครับ กิน จังหวะนี้เดินเรือมาผูกโคน ดูครับเนี่ยพี่ขุนแดงไปอยู่ในวงล้อมของ เอ ไอ ครับ อือหือ สุดยอดมากเลยการ สร้างทางหมากของหมากสีขาวครับทุกคนน่าศึกษามาก จังหวะนี้ครับไม่ไหวครับผมรู้สึกไม่ค่อยดีครับจิตใจมันตุ้มๆต่อมๆทางเรือ เอ ไอ นี่มาได้ทุกทิศเลย อ่ะหงายเบี้ย เอาม้ามา ป้องกันครับจังหวะนี้ เอาใจเชียร์ผู้เล่น พี โอ เค กันจังหวะนี้ครับผม ทิ่มลุกเข้าไป เอ๊ะอยู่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 ก็มาทิ่มลุกให้กินฟรีอย่างนี้เอาไงดีเนี่ยผู้เล่น พี โอ เค จังหวะนี้ไม่กินครับผม ลบครับ แม่หนักใจแทนจริงๆ เกิดเป็นพี่ขุนแดงนี่ถ้าเราเป็น เอ ไอ จังหวะนี้จะเลือกเดินตัวไหนดีครับเพื่อที่จะเผด็จศึกขุนแดงนะครับผมจังหวะนี้ขุนแดงก็ติดลุกจนนะครับผม เอ ไอ ตัดสินใจครับจับเรือครับผมกินตัดม้าเข้าไปแต้มนี้ โอ้โหต้องกินครับ ใช้โคนกินขึ้นไป จังหวะนี้ตวัดเบี้ยหงายมาแต้มนี้ป้องกันโคน ก็ต้องมอบตัวครับ สำหรับผู้เล่น พี โอ เค สู้ได้อย่างสนุกมากเลยครับจับเรือครับผมฟาดลุกโจรขุนแดงไปในตำแหน่งนี้อย่างสนุกและน่าศึกษาอีกหนึ่งกระดานครับสู้ก็ได้มันมากเลยครับในแต้มนี้ต้องบอกว่าการลุกจนเนี่ยน่าศึกษามากเลยการเจาะการตีโต้ถือว่าครบเครื่องมากเลยครับสำหรับเกมบุกของ เอ ไอ นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับและขอขอบคุณผู้เล่น พี โอ เค ทุกท่านนะครับที่ประชันหมากรุกไทยให้พวกเราได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยกันนะครับ และขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับแล้วกลับมาศึกษากลยุทธ์ในการบุกของ เอ ไอ ได้อีกในกระดานหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ